เออมันจะเป็นเกมแนวแบบบอร์ดเกมไอ้แทนอธิบายกฎ
ครับผม ของผมต้องจ่ายเงินถึงจะได้สิ่งนี้มา
ของพวกเราสามคนเนี่ยไม่ต้องใช้เงินในการได้มันมา
สวัสดีครับ เอ็นอาร์
ครับ
Variety มาแล้วครับและคอนเทนต์วันนี้ก็น่าจะต้องเป็น NR ชาเลนจ์
เย้
คือถ้าเกิดเป็นช่องเดิมของเราเนี่ยคอนเทนต์นี้มันก็จะเป็นการแข่งเกม
ทำมันทำฟุตบอลเออ
เกี่ยวกับฟุตบอล
ใช่ใช่
แต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับผมก็เราจะมาเล่นเกมเราก็ไม่รู้ชื่อเกมอย่างแน่ชัดแต่เราขอตั้งว่าใครคือ
ครับ
SPY นะฮะนั่นคือเกมในวันนี้เออมันจะเป็นเกมแนวแบบบอร์ดเกมไอ้แทนอธิบายกฎ
ครับผม
คือแน่นอนเกมในวันนี้พอเราพูดคำว่าใครคือ SPY เนี่ย
นะฮะ
เกมการเล่นเนี่ยสี่คนมันจะต้องมีหนึ่งคน
ที่แตกต่าง
น่า
ที่เป็น spy แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะต้องเอาตัวรอดให้ได้
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แต่เกมในวันนี้ครับ spy ก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองคือ spy นะครับ
ถูกต้อง
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายการเล่นเกมในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด
นะ
สามถึงสี่ รอบ
ครับผม
คือในแต่ละรอบเนี่ยเราจะมีหัวข้อก่อนถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยสีสามคนเนี่ยมันจะจับได้สีเดียวกันสีเขียว
อ่ะใช่ใช่
อ่ะส่วนอีกหนึ่งคนอาจจะจับได้สีแดง
อืม
คราวนี้ครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้รู้สีของตัวเองความยากก็คือจะไม่รู้ได้ว่ากูเนี่ยเหมือนคนอื่นหรือกูแตกต่างจากคนอื่นแล้วหลังจากนั้นวิธีการเล่นก็คือเราจะให้พูดถึงตัวเองโดยต้องบอกความจริงนะบอกสรรพคุณของตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ อ่าใช่ใช่
เช่นสมมุติว่าคุณได้สีเขียว
อ่ะฮะ
อ่ะก็บอกว่าผมคือสีของแตงโมครับอ่ามึงไม่มีทางรู้ว่าที่กูพูดไปเนี่ย
อ่า มันแดงหรือมันเขียววะ
อ่าแล้วก็แบบมันต้องคิดตรงนี้ด้วยไง
เออ ไอคนพูดต้อง save ตัวเองด้วยเออ
ใช่ ต้องพูดแบบกว้างๆไว้อะอย่าระบุแบบชัดเจนมากๆ
ใช่ใช่ใช่
ตอนหนึ่งข้อเนี่ยจะวนกันทั้งหมดสามรอบถ้าเกิดสมมติในแต่ละข้อเนี่ยนะครับผมใครชี้ถูกคนนั้นได้หนึ่งคะแนนแต่ถ้าเกิดไอคนที่แตกต่างจากคนอื่นหรือว่าคนที่เป็น spy เนี่ยไม่ถูกเลือกเลย
เออ
คนนั้นแหละจะได้คะแนนไปในแต่ละรอบคะแนนรวมตึ้มใครน้อยสุดโดนลงโทษ
ครับ อ่ะฮะ
วันนี้ลงโทษอะไรดี spy ส่วนมาก spy โดนอะไรเวลาโดนลงโทษ
กดน้ำนี่
กดน้
พวกสายลับรัสเซีย
โอเคจับกดน้ำจับตัวเองกดน้ำอ่ะเดี๋ยวข้อแรกเราค่อยๆเล่นกันไปหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับถ้างงนี่เดี๋ยวไอ้แทนจะใส่ให้เป็นข้อๆตอนเริ่ม
ำครับ
ครับ
ไอ้แทนบอกไอ้แทนที่พูดมาก็ไม่มีข้อเลย
มาถ้างั้นเริ่มเลยเดี๋ยวยังไงเราจะต้องจับสลากกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องเปิดดูพร้อมกันด้วยใช่ไหม
เปิดพร้อมกัน
ใครพูดคนแรกโอ้น้อยออกออกพูดคนแรกวน
เอาได้ได้มา
อ่ามา
วนขวาโอเคน้อยออก
เอา
ไอ้แทนพูดคนแรกเชิญ
อาชีพของผมเนี่ยมียูนิฟอร์ม
กว้างเหลือเกิน
<laughs>
อาชีพของผมเนี่ยเป็นงานบริการ
อืม เราน่าจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกัน
ได้หรือเปล่าเอาจริงแล้ว
ได้ได้ได้
ผมกับมันก็เหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันเหมือนกัน
ส่วนตัวของผมนั้นทำงานบนบกครับ
โอ้โห
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
จะได้แล้ว
อ่าโอเค
ความจริงไงความจริง
ถ้ากูเป็นนักประดาน้ำนี่กูอ่า จบเลยนะเออ
ใครจะไปรู้
แล้ว
อาชีพของผมมีล้อ พอบอกบนบกเนี่ยแม่งคงไม่มีปีกแล้วมั้ง
มันอยู่ที่ว่าของพี่มีล้อหรือเปล่า
อาชีพของผมเนี่ยคือแบบใกล้ไกลได้หมดเลย
ยังไงวะ
ว่ามึงกับกูน่าจะไปด้วยกันเหรอน้องรัก
ใกล้ไกลคือได้ได้ได้หมดเลยผมอะ
ไม่ ใกล้ไกลนี่อาชีพไกลอาชีพใกล้มีอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่กูถามว่าเฮ้ยมันหมายความว่าไงมันมันมีอาชีพไหนที่ใกล้ไกลไม่ได้บ้าง
พูดโดนองค์รวมนี่เอาองค์รวมแล้วกันองค์รวมแล้วกัน
องค์รวมองค์รวมมันถ้าเป็นอาชีพนั้นจะเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
องค์รวมเลย
กูก็อาจจะอาชีพเดียวกับมึงก็ได้นี่คนกูไม่อยากเป็นผู้ช่วย spy นะเว้ย เออ ไอ้เหี้ยกูแค่จะทำให้คนดูเคลียร์ไงว่าที่พูดมานี่มันได้หรือเปล่าเออ
มันคืออะไรใช่ไหมอ๋อ
และอาชีพของคุณล่ะครับ
อ๋อ
อาชีพของผมเนี่ยมีอยู่ทั่วกรุงเทพเลย
อืม ไม่ใช่กูหรอกกูว่าไม่ใช่กู
ไม่ใช่เหรอ
อาชีพของผมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องยืน
อืมตอนนี้สำหรับกูพี่นิกแปลก ไม่ใช่ไหม
อาชีพของผมเนี่ย ถ้าจะใช้บริการต้องโบก กูแปลกเลยไหมเนี่ย
อันนี้
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ว
เอาชอบภาษาเริ่มอาชีพของผมเนี่ยคือแบบถ้าจะไปอ่ะต้องกดนะปิ้งเลยแล้วไปเลย
เออเอากูย้ำเลยนะอาชีพของผมเนี่ยสถานที่ทำงานของเขาเนี่ยมีสี่ถึงห้าที่นั่ง
อืม ช่องว่างเลย จุคนได้ปลึบ
แล้วแต่สถานการณ์
อันนี้คือกลับเหมือนเปิดเลยนะอันนี้คือกลับเหมือนเปิดเลย
เดี๋ยวก่อนนะกูอธิบายอะไรต่อดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยอาชีพของผม
เออ
มีกระโปรง
อืมก็ก็ได้
อืม
ทำไมฟังเขาไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แล้ววะ
อาชีพของผมเนี่ย จ่ายตังค์ตอนลง
อืม
ให้ถกกันแป๊บนึงนะ
อ๋อ
แลกเปลี่ยนกันนิดนึง
เอาเราวิเคราะห์กันได้เราเราเรา cheer up ได้
อ่าใช่พี่
เยี่ยมเลย
คำเดียวเลยนะ
เออ
ชัด
มึงไงเหี้ย มึงแหละ
พี่พี่คิดว่าใครต่าง
ไม่มันก็มึง
ใช่เหรอ
ซ้ายขวามึงแล้ว
เหมือนเหมือนเขามาด้วยกันอะ
แล้วพวกมึงอะ ใจหมาด้วยโยนให้กูไม่ซ้ายก็ขวาสุดเนี่ยแหละเออไอ้เหี้ยที่คนซื่ออยู่แล้วไม่หลอกใครเป็นมึงกูต่อยแว่นแตกเลย
ถอดแว่นก่อน
หรือว่าจริงๆแล้วคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดพี่เหรอพี่เหรอ
มึงอย่าไปเชื่อเขา
ไอ้บอสมึงเชื่อกูซ้ายกับขวานี้
เอามาเริ่มเลยพี่สามสองหนึ่ง
มึงโดนแล้วถ้ากันนะถ้างั้นมึงโดนแล้ว
ใช่เหรอวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
สองสองอ่ะ
สองสอง
สองสอง
ถ้าพร้อมแล้วตะโกนพร้อมกันไหมว่าเราคืออาชีพอะไร
ได้ได้ได้
ได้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 
อะได้
อ่ะนับถอยหลังให้หน่อย
สามสองหนึ่ง
พวกเราคือ
แท็ก
แท็กซี่มอไซค์มอไซค์มอไซค์
เป็นมึงกูต่อยแว่นแตกเลยแว่นแตกแว่นแตกแว่นแตกเลย
ผมรู้ว่าทุกคนเป็นแท็กซี่ตั้งแต่ประมาณข้อแรกๆแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมเลยต้องพยายามทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเป็นกลางที่สุดอ่ะ
ไอคนซื่อแม่งเล่นงานพวกเราซะแล้วอ้าวมาแล้วรอบสอง
ข้อที่สองข้อที่สอง
น้อยออก
อ๋อ
อืมครับพี่
พี่
โอ้โห
กูจะใบ้ยังไงวะ
เออเอาเลยไหม
เอาเลยพี่
ฉันคือของเหลวที่คนเกือบทุกคนเลยจะต้องเจอทุกวัน
ผมแบบกะเปิดหน้าแรกเลยนะ ผมว่าผมเหมือนคนอื่นแน่นอน
กูไม่ฟังมึงไม่พูดไปไอ้
กูไม่เชื่อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เหี้ยไม่มีใครเชื่อมึงแล้ว
ส่วนใหญ่เป็นสีเหลือง
ของผมต้องจ่ายเงินถึงจะได้สิ่งนี้มา
เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะถามให้อ่ะ มันจะได้แบบอย่างได้ชัดไปเลยนะ
อ่ะ
เออ เปิดเลย
ของพวกเราสามคนเนี่ย ไม่ต้องใช้เงินในการได้มันมา
ก็อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้มั้ง
มันอาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ชัวร์ลองย้ำอีกนะให้มันชัดๆดู
ไม่รู้ บางทีคนอย่างเงี้ยเป็นโจรไงมันชอบยัดเยียดคนอื่นเนี่ยไอตัวเนี้ยของผมดีกว่าอุณหภูมิส่วนมากไปทางอุ่น
ของผมอ่ะ บางทีมันจะมีฟอง
ของผมอ่ะมีฝา
ของคนส่วนใหญ่ตรงเนี้ย แม่งไม่มีฝา
ของผมเนี่ยถ้าเอาสิ่งที่ควรจะเป็นอ่ะของเหลวที่จะพบเจอกันในสถานที่ปิด
ของเหลวของผมเนี่ย ร่างกายผลิตได้เอง
ส่วนของผม กินในรูปแบบไหนก็ได้ อ่า
ของผมเนี่ยเวลามันออกมาเนี่ยมันจะพุ่ง
มาครบแล้วนะครบแล้วถูกไหม
ครบแล้วจ้ะ
ครบแล้วครบแล้ว
เปิดบทวิเคราะห์ซะหน่อยฮะ
อืม ผมว่ามันชัดมากเลย
มันมันอันนี้มันชัดมันชัดมันมันไม่มีคลุมเครือเลยอ่ะ
ร่างกายผลิตเองได้ไหมไม่ต้องตอบก็ได้กูแค่อยากถามเฉยๆ
เก็บไว้ได้เป็นประโยคที่มึงเก็บไว้ในใจก่อนตอนนี้
เอาเลยไหมถ้างั้นเอาเลยไหมหมดเลยไหม
สามสองหนึ่ง
มันเอกฉันท์ คือทุกคนเอกฉันท์แล้ว
ทำไมไม่มีตัวเองวะ
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่า
สามสองหนึ่ง
ของเหลวของฉันก็คือฉี
ของเหลวของฉันก็คือเชีย
่ เมื่อกี้ใครไปเติมฟองให้มัน
ไอ้ยี่บอล
ก็เวลามันฉี่บางทีมันก็มีฟองไง
ไอ้เหี้ยนี่เปิดมาไงสีเหลือง
อ๋อ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เลยซัดเลย
เออแบบมั่นใจอย่างที่ผมบอกอะไอ้มีพวกแล้วกูมา
เออแล้วอันแรกเองเองตอบว่าอะไรนะอันแรกอะ
อันแรกเหมือนซื้อได้ซื้อได้
ซื้ออ๋อเออว่ะ
ผมก็เลยคิดว่าแม่งต้องเป็นน้ำอ่ะ
และ
แม่งพังแต่ข้อแรกเลยอ่ะ
และพี่อะไปบอกว่าแบบซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้
เฮ้ยอาจจะเป็นคนซื้อก็ได้นะไม่ข้อข้อที่แล้วมันยังใกล้เคียงกันนะ
เออ
ข้อนี้แม่งต่างกัน
ไม่มันจะมีแบบนี้แหละมันจะมีแบบนี้แหละ
เออ
เออ
ผมยังนึกว่าเป็นน้ำลมเลยแล้วแบบน้ำลมเหี้ยสีเหลืองวะคือแบบตอนแรกผมนึกว่าแบบเอาแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยไม่นี่
เหี้ยแม่ง
แม่งมาโดดเลย
อ้าวเท่ากับข้อนี้กุ๊กนิกบอสได้คะแน
เย้
น หัวข้อที่สามครับหัวข้ออะไรครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่ครับพี่
เฮ้
เฮ้ย
ย
เอา
น้อยออก
โอเค
เออ
มึงคนแรกถ้าพร้อมแล้วรอบนี้เริ่มครับ
ตัวผมเนี่ย คือซุปเปอร์ฮีโร่ที่บินได้
ถ้างั้นผมถือเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ได้อาภัพรักครับเน่
ผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ปล่อยแสงได้ อย่าเปิดกว้างไปวะ
ของผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ช่วยเหลือคนได้
โอ้ยเหี้ยนี่แม่ง safe สัตว์เลย
เฮีย
กว้างๆไปก่อน
ฮีโร่ของผมเนี่ยตัวฮีโร่เนี่ยกูเนี่ย
เหี้ย
ต้องใส่ชุด
อม
อื ม
ผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ถือว่ามีผู้ช่วยครับ
อื
อื
ม
ม หืม
ผมชุดของผมเนี่ย
เยี่ยมกล้าขนาดเลยเหรอน้อง
ชุดของผมเนี่ยทำมาจากเหล็กชุดเกราะอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นเหล็กก็ได้ไง
ชุดของผม
เฮ้ยชุดมีชุดมีชุด
มีผ้าคลุม
ข้อสุดท้ายของผมนะของผมเนี่ยเวลาเขาจะบินขึ้นไปเนี่ยเขาเขาแบมืออย่างนี้ วัดเลย
คือซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันจะมีประเภทที่ปกปิดตัวตน
อ่า
อือหือ
กับเป็นประเภทที่
เปิดเผยอ่ะ
ทุกคนรู้จัก
อ่าใช่ใช่
ผมถือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ทุกคนรู้จัก
เมื่อกี้อ่ะซูเปอร์ฮีโร่ผมอ่ะชุดเขาอะทำมาจากเหล็กใช่ไหม
อ่า
ชื่อเขาก็มีเหล็กอยู่ในนั้น
ซูเปอร์ฮีโร่ของผม
เออ
เป็นคนรวย
อืม
ครบยังอันนี้ครบยัง
ครบแล้ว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 
ไม่มีคนโกหกอยู่เว้ยไม่ต้องมีคนโกหก
เฮ้ยไม่กล้าพูดอะไรเลยไอ้สัตว์
ผมสำหรับผมอะผมมีคนที่แตกต่างอยู่
กูรู้ว่ามึงเป็นใครกูรู้ว่ามึงเป็นใครอ่ะตอนเนี้ย
ผมรู้ว่ามันเป็นใคร
กูรู้ว่ามึงเป็นใครกูรู้ว่ามึงเป็นใคร
ผมก็รู้ตรงเนี้ยสี่คนรวมผมด้วยผมก็รู้ว่าใครเป็นใครตอนเนี้ยผมรู้
แต่พยายามจะไม่พูด
แต่
เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องเลือกกันอีก
อืม
อ่ะงั้นโหวตเลยกัน
เออ
มิกนับถอยหลังให้หน่อยโหวตกันใครคือ spy ของเรา
สามสองหนึ่ง
ไป ไปเลยดีซี
ไอ้ชี้คนอื่นด้วยดิ
ไม่
มันพอทุกคนจะมี react ใช่ไหมตอนแบบโอ้
อืม
มีผ้าคลุมปุ๊บอืม
อืม
พอพอมีผ้าคลุมปุ๊บทุกคนแบบอืม
แม่งออกเลย
มีผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุม รอดมันตั้งสองรอบเจอผ้าคลุมไปก็จบเลย
อ่ะแล้วเราเฉลยก่อนเลยดีกว่านะฉันคือนะฉัน
อ่ะครับ
ได้ได้ได้
คือ มิกนับมา
ครับสามสองหนึ่ง
ฉันคือไอรอนแมน
ฉัน I'm rich I'm rich
ข้อสุดท้ายมึงโดนแล้วนี่หว่าวันนี้
ใช่พี่
เอออยากให้ใครจับอันดับเท่าไหร่เลือกเลย
ถ้าเชื่อผมว่าถ้าผมจับคนแรกอะก็อาจจะ
เข้ามือ
อ่างั้นกูจับเดี๋ยวกูจับคนแรกให้ไอ้รอบนี้หัวข้ออะไรวะ
ก็เป็นอ่าอ่า
อันนี้เป็นสายกลางคืนพี่
อ้าวสายกลางคืนกูไม่รู้นะอะไร
แม่งโคตรกว้างเลย
หัวข้อคือสายกลางคืนไอ้แทนอยากให้ใครเริ่มคนแรกชี้เลยอ่ะ
ใครยังไม่เริ่มมั้งมีมั้งอ่าอ่ามาอ่ะพี่
กูเริ่มไปแล้วไอ้บอส เฮี้ยเนี่ยคือคนที่เฮี้ยที่สุดในเรื่องนี้กูพูด
สายกลางคืนของผมเนี่ยบินได้เออ
สายกลางคืนของผมแล้วแต่ความเชื่อ
สายกลางคืนของผมเนี่ยมีหลายประเภท
สายกลางคืนของผมเนี่ยถือว่าไม่ได้มีแค่ในไทย
อืม
อืม
สายกลางคืนของผมเนี่ยชอบมายุ่งเกี่ยวกับคน
สายกลางคืนของผมเนี่ยมีหลายสี
สายกลางคืนของผมเนี่ยเหมือนจะมียูนิฟอร์มด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน
เขาเหมือนจะมียูนิฟอร์มด้วยนะคือแบบคนจะรู้จักแบบเวลาเข้ามาเนี่ยมันจะประมาณเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นกึ่ง
อันแรกของมึงอะไรนะ
มีหลายประเภท
อ๋อสายกลางคืนของผมเนี่ยมีในหนังด้วย
อืม ยากจังวะข้อนี้
สายกลางคืนของผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเลือดนะ
สายกลางคืน <coughs> มัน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 ติดคอมันติดคอ สายกลางคืนของผมเนี่ยขอขอยืมหน่อยนะมีกระดูกเข้ามาเกี่ยวข้อง
จบที่คนต้มเล้งนี่เหี้ยเลย
ตีสองนะ
เปิดกลางวันเขาเปิดกลางวันเหมือนกัน
หลัง
เปิด
หลัง
นะ
ร้านเหรอเปิดร้าน
ร้านปิดหลังร้านเหล้าปิดอะ
เออเปิดร้านต้มเล้งนี่เหี้ยเลย
อุ้ยแล้วขายหลายประเทศด้วยนะ
สายกลางคืนของผมเนี่ยน้อยคนจะได้เจออันนี้กูไม่รู้เลย
สายกลางคืนของผมเนี่ยบางทีก็อาจจะโชคดีก็ได้ที่ได้เจอโอเคครบแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค เฮ้ยมีในใจยัง
มีละ
มียังครับ
ยากอยู่มีลังเลแต่ก็มีละ
อืม
ผมก็ลังเล
มียัง
ไม่มี
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ ไม่มีเลยพี่
มันไม่ค่อยต่างอะอันเนี้ยมันจะแบบมันจะไม่ค่อยต่างอะ
เออมันมันไม่ต่างจริงพี่เออ
เออกูยังเดาไม่ออกเลยว่าถ้ามันจะแตกต่างเนี่ยมันจะเป็นอะไรกับอะไร
ใช่
อ่ะเอาเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะมามามา
อ่าโหวตเลยนะ
หมดเลยหมดเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เหรอ
เพราะกูคิดว่ากูไม่น่ามีหลายสี
ใช่ใช่เนี่ยนะผมข้อนี้เหมือนกัน
ดีดี
เขามีความ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆพี่ลองลองนึกดีๆ
เอาเดี๋ยวมึงโหวตไอ้บอสได้ไหมเมื่อกี้ไม่เป็นไรอ่ะเฉลย
อ่าฮะ
อ่าได้เลยเลยมามามา
เลยแล้วกัน เฉลยเลยแล้วกัน
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
ฉันก็คือ
ฉันก็คือ
ผี
ผี
นั่นไงกูว่าแล้วไอเด็กเหี้ย มันมีหลายสียังไงวะ
บางทีแม่งเป็นขาวเงี้ยบางทีแม่งมาแบบแคสเปอร์อะแคสเปอร์มันก็จะมีแบบฟ้าๆอะไรพวกนี้ไงแบบการ์ตูนแบบอนิเมะอะไรพวกนี้ที่มัน
ของผมมียูนิฟอร์ม
เออ
มันคือแบบไอ้เหี้ยนี่พอแม่งมาบินได้กูว่ามึงโดนแล้วไอ้สัตว์
เออผมก็
ผม
เออ
ลังเลเหมือนกัน
ผมตกใจเลย
เราจะหลอกกันเองเหรอ
ก็ไอ้สีมึงแหละพากูหลุดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ผมคิดว่า
เออ
กลางคืนเอ้ยมียุงอาจจะเป็นผีเสื้อหรืออาจจะเป็นสัตว์อะไรที่ผมเปิดแม่งบินเลยโอ้ชิบหายเลย
อ่า
มีหลายสีไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงได้คะแนน
ใช่
ผม ผมรู้ข้อที่สอง
เฮ้ยมองอีกแง่หนึ่งก็ถือว่ามันประสบความสำเร็จไงคือแม่งยากตรงที่ว่าแบบพอหัวข้อแม่งมาเราไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยอีกอันหนึ่งอะแม่งควรจะเป็นอะไรก็สรุปคะแนนเลย
อ่า
ครับ
กุ๊กนิกบอสสองคะแนนและคนที่โดนลงโทษครับไอ้แทน
โดนอีกแล้ว
อ่ะประมาณนี้นะครับบอกว่าทุกคนจะสนุกนะฮะพวกเราเดี๋ยวสนุกมากเลยไม่รู้คนดูจะสนุกหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิดมันมีตกหล่นหรือมีจุดบอดอะไรไปขออภัยจริงๆ
ครับ
ครับ
แนะนำมาได้รวมไปถึงเกมต่างๆนี่อยากให้เราเล่นอะไรนี่ก็ลองบอกมาได้นะครับ
ได้ได้ได้
ครับ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แต่เดี๋ยวเรามีบทลงโทษนะ
ครับผม
ก็ยังมีหลากหลายคอนเทนต์ NR Variety ถ้าชอบกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันเยอะๆนะครับกด Subscribe ลืมบอกตอนต้นนะเออเอาไปใส่ไฮไลท์ด้วยว่าช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคไหมเออเมื่อกี้
เออ
อันนี้ใส่ตัวนั้น
ใส่ตอนต้นนะ
ครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับทุกคนหวังว่าจะ happy อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวไปลงท้ายด้วยช่วงลงโทษสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีคร
ครั
บั
บ
อย่าทำผมเลยพี่อย่าทำผมเลย
จับมันกดน้ำ
แทนเอาอีกแทน take สองลืมจับหัวตัวเอง take สองเขาบอกให้มึงจิกหัวตัวเอง
จิกตอนนี้ทันไหมพี่
ไม่ทันแล้ว take สอง take สอง
ขอดีขอดีขอดี
คิดซะว่าแห้งจิกหัวด้วยจิกหัวด้วยไม่จิกดิเอามือลงก่อนเดี๋ยวคนดูรู้ว่าเฮ้ยจะจิกหัวตัวเองหรือเปล่า
กันอะไรอย่างเงี้ย
ขอกุญแจรถหน่อยผมกลับบ้านแล้ว
เอาละ take สอง take สองซีนสุดยอดมาเฟียจับผู้ต้องหากดน้ำแล้วก็โอ้ยทรมานเหลือเกินโอ้ย
โอ้ยบอกบทเหรอหรืออะไร
อ่ะ action
จับตัวเองกดน้ำ
take
เฮ้ยพี่พูดผิดพี่พูดผิดเมื่อกี้
กูพูดผิด
เออพี่บอกว่าจับหัวมันกดน้ำ
เป็นเพราะว่ามัน
เออ
นี่บอกจับตัวเองกดน้ำ
ลองเปลี่ยนบทไหม
พอดีพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่จำได้แล้วมา
เห็นนะ
มามามา
อ่ะผมเอามือเอามือลงก่อน
เอามือลง
เอามือเดี๋ยวคนดูไม่รู้คนดูจะได้เฮ้ยเซอร์ไพรส์
เอามือลงก่อน
สามสองหนึ่ง action
สวยยังเส
ลืมพูดลืมพูด
หนังไทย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 
จับหัวตัวเองกด
เขายังไม่ได้
อ๋อ take สี่อะ take สี่เอาไปโอเค
เออไม่
มันหลาย cut ไงหลาย cut
action
โอ้โทษพี่ อย่าทำผมเลยพี่ เปิดน้ำพี่เปิดน้ำ
จับหัวมันกดน้ำ
โอ้ยโทษเสียงแทรกเสียงแทรกแทรกเสียงเสียงกูแทรก
เมื่อกี้พี่นิกไอไง
ขอดีขอดี
มีแชมพูไหมล่ะอ่ะ
โอ้ยผมว่าผมว่า cut กันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเข้ามาถ่ายต่อซีนนี้มันยาก
เออ เดี๋ยวไว้ถ่ายใหม่
อืมซีนนี้มันยาก
โอเค
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเข้ามาถ่ายต่อ
บ๊ายบาย